ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ดูไม่เห็น ไม่ทำไม่เป็น ลองทำดูได้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
ลองทำสักหน่อย และจะติดใจ ทดลองดูได้ ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้
เอาแล้วเรามานั่งตรงไหนกันนะพี่
ก็เนี่ยฉันนั่งตรงนี้แกนั่งตรงนั้นแล้วพี่ถั่วแระนั่งตรงโน้น
Oh my god! Wow!
เนี่ยฮะที่พวกเรานั่งกันอยู่ก็คือตรงนี้
ความหมายอะตาโยง
อะไรวะเนี่ย
เขาถามว่าเรามาอยู่ตรงไหนที่มานั่งตรงนี้
เอ้า เนี่ยนั่งตรงไหนกัน
โอ้โห
สถานที่อะ
ทำเป็นดูออกมาคุยกันนอกแว่นดีกว่าไหม
ฮะ
ปีเร็วยกที่หนึ่ง เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเอา
โอ้โห ถอดแว่นออกใครจะออกมาจากนอกแว่น พี่มองเห็นตัวเองในแว่นใช่ไหม
ไม่พอดีไปพาลูกตามา
อ๋อผ่าลูกตา
อ๋อ
ก็
มา
พาตาเปลี่ยนเลน ตา
อ๋อ
อ๋อ
ฝ้าตาฟาง
เปลี่ยนเลนต้องเปิดไฟเลี้ยวนะ
ทีแรกก็ยังไม่ได้เปิดนะ
เออ
พอเปิดปุ๊บเขาก็ผ่าป๊าบเลย
อ่า
ไม่ใช่ถนน
โอ้โหเนี่ยเห็นไหม
หาคนเนี้ยหา
ตายตายเลย
เอาแบบไม่รู้ตัวนะหาหงายท้องหงายไส้
ที่เรานั่งอยู่มันเป็นโรงงานดินเกษตรของไม่ลองไม่รู้ของป๋าเด่นดอกประดู
ยังอยู่
ยังอยู่นี่30 ปีแล้ว บางคนบอกป๋าเด่นดอกประดูเสียชีวิตแล้วเนี่ยธุรกิจยังอยู่ไหมยังอยู่แม่ตือยังดูแลอยู่เหมือนเดิม
ยังอยู่ คุณประกิต
คุณประกิตกับแม่ตือ
สูตรเรียกว่าปรับปรุง
ครับ
ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำ
พอพูดถึงประกิตนี่
เดี๋ยว สุภกิจไม่ใช่ประกิต
คุณสุภกิจ
สุภกิจประกิตมันลิงที่โชว์ที่พาต้า
ประกิต เสียไปแล้วนะประกิตนะ
เสียแล้ว
แต่ลูกหลานเขาก็แสดงดีนะ
ไม่เหมือน
ครับ
แต่จะแสดงดีเขาก็
คื
รุ่นใหม่อ่ะ
ครับ
อต้นไม้น่ะมันมียอด
อ่า
แต่ว่ามียอดเดียว
ครับ
มันไม่สามารถที่มาลอกเลียนแหละอย่างยะโยงตายไปใครก็ไม่ได้
เอาคนอื่นที่สมมุติคนอื่นได้ไหม
อ่า
อายุขนาดนี้จะ
นี่พูดที่ตรงนี้มันเห็นชัดเจนไง
มันจะสมมุติสุ่มสี่สุ่มห้าอายุก็ป่านนี้แล้วอย่ามาสมมุติกันบ่อย
อ่า
ผมก็ ไม่เหลือจะไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ยเหลือน้อยแล้ว
เหลืออะไรนะ
จวนแล้วเนี่ย
จวน
จวนแล้ว
จวน 80 แล้วจวน80
ไม่ใช่เป็น เห็นบอกจวนจวนนิ้วเป็นผู้ว่า
<laughs> จวนจะไปจากโลกนี้
อ๋อนึกว่าอยู่จวน
ก็เลยมา
ครับ
กล่าวบอกกล่าวเล่า10เรื่องราวของอาจารย์เด่นดอกประดู่กับแม่ตือ
รีบบอกซะ
ครับ
และก็คุณ สุภกิจเหรอ
สุภกิจ
สุภกิจ
เนี่ย ก็คือทำสูตรดินไม่ลองไม่รู้แล้ว
เหมือนเดิม
ครับ
ก็มีไอ้เนี่ยปุ๋ย
ยัง
ปุ๋ยคอก
คอกของเขาดีนะ
ดีดี
ปุ๋ยคอกนี่ว่า
ทั้งดินทั้งปุ๋
ครับ
ยคอกของไม่ลองไม่รู้
ขี้วัวล้วนๆเลยนะ
ครับ
โอ
แล้วก็เป็นวัวนมด้วย
้
โอ้เป็นวัวนม
เพราะสารอาหารที่วัวกินเข้าไปเนี่ยมันมีแต่คุณประโยชน์เนี่ย
เออใช่
น้ำนมที่ให้มาเนี่ยเหมือนน้ำนมแม่
Nice.
เออใช่ใช่ใช่
ก็มีแต่คุณประโยชน์
แล้วก็ยังมีส่วนผสมอย่างอื่น
ใช่เขาถึงไม่เอา
ด้วย ที่เป็นประโยชน์
วัวอื่นมาเป็น มูลที่ว่าจะดูใส่เข้าไปในต้นไม้อะ
อ๋อ
เพราะวัวนมเขาจะเลี้ยงอย่างดีกินหญ้าอย่างดี
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ครับ ทีนี้เอามาทำปุ๋ยกับปุ๋ยคอก
เป็นวัวมังสวิรัติ
อะไรวัวมังสวิรัติ
กินแต่หญ้า
กินแต่ของดีๆ
โอ้วัวที่ไหนกินเนื้อ <laughs> วัวกินหญ้าทั้งนั้นแหละ
บ้า
เนี่ยไม่ต้องไปโฆษณาเลยของไม่ลองไม่รู้ทั้งดินทั้งปุ๋ยเนี่ยของเขาดี
โอ้ย วางอยู่ข้างทางก็มีข้างทางตามร้านต้นไม้ก็มีก็ไม่ลองไม่รู้คน
ครับ
ของใครแล้วถ้าใครเขาอยากได้ไปขายอ่ะ
รู้ว่า
อยากได้ไป
อ๋อเป็น
หรือว่าอยาก
ขาย
ตัวแทน
ได้ไปปลูกไม่ว่ามันปลูกได้อะไรบ้างเนี่ยพืช
แล้ว ก็
เอา
ประเภทไหนบ้าง
โทรมาที่โรงงาน ลุงเบอร์โทรป่ะ
เบอร์โทรเหรอ
นี่ขึ้นอยู่นี่แล้ว
เนี่ยเบอร์โทรขึ้นอยู่นี่แล้ว
เออน่ะ
ไม่เป็นพืชผักผลไม้ไม้ยืนต้นไม้เลื้อยไม้ดอก
ครับ
โอ้ยได้ทุกไม้
ทุกชนิด
โอ้
เดี๋ยวให้นายกช่อย
ไม้หน้าสามยังปลูกขึ้นเลยหน้าสามยังปลูกขึ้นเลย
สับ
หน้าหกเลยไหมเอาเดี๋ยวนี้ไหม
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ย้อนไปย้อนยวกโอ้โห
ยั่วผมไม่สู้คน
ปีเร็วยกที่หนึ่ง เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นโอ้โหเอา
แต่พี่อย่านักเลงกับผมนะผมเป็นคนไม่สู้คนนะจะบอกซะก่อน
ถ้าสู้อ่ะนี่มันท้าทายเลยเหมือนท้าทาย
เนี่ย นี่ขนาดไม่สู้นะ
ใช่ผม
เหมือนท้าทาย
ใคร อะไรนะว่าอะไร
อยากจะให้ช่อยเกี่ยวกันปุ๋ยเกี่ยวกับดินไม่ลองไม่รู้นะสดๆนายโยงเก่งอยู่แล้ว
ว่า โอ้โหเช่นก็พูดเรื่อยไป
โองโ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 งชาองโอย
ให้นายโยงให้นาย
อ๋อโอ
จะโม้
โยง
เคโอเค
ไปไหนอ่ะเอาขึ้นนะ
อ่ะขึ้นเลย
เอยพูดถึงปุ๋ยไม่ลองไม่รู้
ชา เอาเฮลเฮล
เชิญมาดูเฮลมาแล้วใครเกี่ยวข้าวมา
ชา
เดี๋ยวมัน
ไงวะ
เอาไม่ใช่เหรอ
ช่อยกับเกี่ยวข้าวคนละอย่างกัน
มั่วมากเลย
ขอโทษผม
แต่พื้นบ้านเหมือนกัน
แต่เนี่ยนะโยงเนี่ยพูด
เป็นบ้าน
อ่ะ
ถึงเพลงเก่าเพลงแก่เนี่ย ผมก็เลยนึกถึงเพลงลูกทุ่ง
อ๋อ
เพลงลูกทุ่งเนี่ยไม่มีวันตาย
โอ้ยตายไปหลายคนแล้วพุ่มพวงไวยพจน์ก็ตายหมดแล้ว
ล่าสุดกับพรศักดิ์กระจายแสงสุรีเสียหมดแล้ว
เสียหมดแล้ว
ไอ้นี่4 นาทีเข้าไปแล้ว
อะไรก็คุย
ไม่ มีวันตายหมายถึงว่าเสียงเพลงไม่ตายจากประสาทคนฟังไม่ใช่คนร้องตาย
ฟังเพลงลูกทุ่งมันชื่นใจพี่เอ้ย
ครับ
มันเห็นบรรยากาศท้องทุ่งท้องท่าเห็นเรื่องราวเป็นเหมือนละครเรื่องหนึ่ง
เหมือน มัน ใช่อย่างนาดีๆต้องใช้เขาปลูกพันธุ์ดีเขาปลูกไม่ดีจะทำให้เสียที่นาเก็บเกี่ยวไปขายไม่ได้ราคาเสียเวลาเสียที่นาฟรีฟรีนี่
โอ้
เราจำได้กระทั่งดนตรีนะ
อุ้ย
เพลงดังนะ
พอพูดถึงเพลงนี้ใช่ไหมนาดีๆต้องใช้เขาปลูกพันธุ์ดีนะ
ใช่
ถ้าปลูกไม่ดีมันทำให้เสียที่นา
ถูกต้อง
มันได้อรรถรสเลยอ่ะ
นี่
เหมือนเพลงนี้ผมอยากให้ใครร้องเพลงนี้
ขอ
เพลงอะไรเพลงอะไร
ได้บ้าง
อะไรเพลง หอมเอ่ยไม่ใช่เพลง
หอมอะไรอะขี้วัว
เพลง
ขี้นี่ขี้วัวขี้ควายทั้งนั้น
หมดแล้วลูกทุ่งเนี่ย
หอมเอ่ยหอมหัวใหญ่เนี่ยหาไหม
หอมดอกกระถิน ให้อาจารย์ดูอาจารย์ดู
พอจะเข้าไปเข้าเรื่องเข้าราวเดี๋ยวก็แฟนต้าน้ำเขียวซะเลยเนี่ย
อะไรนะลองไงแล้วไปได้แล้ว
แฟนจ๋า
แฟน
จ๋าแฟนจ๋
จ้า
จ้าแฟนต้า
า
น้ำเขียว
เฮ้ จริงเลยเชียว
หา พี่ดูลองหา
ลักษณะอาจารย์ดูแกฮา
ตลกเขาช่างเข้าใจคิดนะ
ก็ใช่แล้วเดี๋ยว
ครับ
เอาอย่างง้นมาใส่เอาอย่างนี้มาใส่เป็นมุกไปได้อะ
เป็นมุก
ก็ใช่เดี๋ยว
ชอบมาก
โอ้ชอบมากเหรอ
ชอบ
ชอบทำไมไม่ให้พ่อให้แม่ไปขอ
ก็ขอไม่ทันแต่พี่ผมเป็นคนไม่สู้คน
อีกแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ทำไมกิริยากับวาจานี่มันต่างกันเลยนะพี่โยง
สุดคอง
ผมเนี่ยน้อมเคารพรักพี่มาตลอดเลยนะ
นะมาว่าให้ผมบาปอีกพี่
ทำไมอ่ะ
อายุมากกว่าผมอีก
อายุเท่าไหร่พี่อายุเท่าไหร่
โอ้โห
เท่าไหร่ เท่าไหร่คนกันเองอะ
อ่ะ
ไม่อยากต่อรองนะ บอกไปตรงๆนี่ก็บอกเมื่อกี้บอกจวนแล้วไง
จวนแล้วอย่าถามว่าเท่าไหร่ว่าถามว่าเหลือเท่าไหร่
อย่างงี้
ตอนนี้ก็ใกล้80แล้ว
ใกล้80
เห็นไหม
จริง
เฮ้ย
ก็ดูเขาเนี่ยเขา the four the four the four the five
เล่นเป็นเปล่า
ทะลึ่ง
เล่นเป็นเปล่า
คนอายุใกล้80เขาไม่เล่นกันอย่างนี้เลย
อ่ะพี่โยงดึงเนี่ย the four the four the four the five
เดี๋ยว โป้ ป้าย
เนี่ย
เล่น
เป็น
พี่โยงลองดึงดิ
เป็นเปล่าเล่นเป็นเปล่า
สวัสดีครับแบบหนังตะลุงสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับ
เออ
ยัง อันนี้เป็นจังหวะนะ
เข้าหนังตะลุงสมัยก่อน พูดถึงแล้วเพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงอะไร
อะไรไปกดทิ้งทำไมอ่ะ
เพลงอะไร เอ้า
ผมจะดูมันไปท่าไหร่แล้ว
2,000 years later.
ไป
แล้วไปกดทิ้งอ่ะ
ไปเป็น10 นาทีแล้ว
โอ้ย ไหนดูดิ ไม่เป็นไรตัดได้อ๋อโอ้เจ็ดเออเจ็ดเอง
7 นาที
ผมก็เลยไม่อยากจะเข้าเรื่องแล้วผมก็เลยจะเอา
เราคุยกันได้ อะไรเอาอะไร
<laughs> ลากไปถึง10
เหรอ จะเอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ
ก็
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เอามันจะเกินเลย
เอา เอา
อ๋อเกินนะ
เกินแน่ๆคุย
อ๋อ ก็คุยอย่างงี้ไปก่อนดิ
ครับ
ก็ใช่ไงก็อยากให้รู้เรื่องเรา
ก็ใช่ สุดคลองบางกอกน้อย
บางกอกน้อย
พายเรือตามหาบัวลอย
เดี๋ยว
จนเหนือพี่เอาเพลงนี้นะ
ครับพี่ครับทำไม
มันสุดคลองแล้วมึงจะพายไปหาใครอีกอะทำไมไม่ย้อนกลับมาล่ะ
ได้
ฮะ
ละเอียดนะ
มันเพราะอะไร
มันเขาแต่งเพลงสมัยก่อนเขาแต่ง
มันไม่ใช่อ่ะ
สุดคลองบางกอกน้อยพายเรือตามหาบัวลอย
ออกน้อย
น่าจะสิ
ว่าผัวบัวลอยชื่ออะไร
มัน
อ้าวหัวบัวลอย
ไอ้คอย
ฮะไม่ใช่ขอ
ไม่ใช่ชื่ออะไรอ่ะ
ย้อย
ชื่อย้อยได้ไงพี่
สุด
สุดคลองบางกอก
น้อยน้อย
น้ อย พายเรือตามไม่ใช่น้อยพายเรือตามหาบัวลอยจนเหนือพี่ย้อยซ้อมกายพี่ย้อย
เรือตั้ง
โอ้คนพายเรือชื่อย้อย
พายเรือไป
ไม่ใช่เหงื่อเขาย้อยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
ไปถามถึงผัว
จำไว้หัวบัวลอยชื่อย้อย
บัวลอย
นั่นนะ
โธเจ้าว่ายน้ำไม่เป็น
เนี่ยจนเจ้าของ โอ้
ยังลง
ยังน้องว่ายเล่น
ใครแต่งวะเนี่ยใครแต่ง
สมควรตาย
ใครแต่งใครแต่ง
ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วลูกแล้วว่ายเล่นได้ไงแต่
นี่ มันว่ายน้ำไม่เป็นจะไป
ก็นี่ไง
ลงไปว่ายทำไม
เขาแต่งให้มีแง่มีมุมไง
ให้คนติมันถึงดัง
เขามีแง่มีมุม
รู้ว่าถ้าผมอยากเนี่ยไม่เอาละ
โถเจ้าว่า ใครที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะใคร
ใครอะโถ ไอ้โถ
เจ้า โอ้
โถเจ้าโอ้
โห
ชื่อโถใช่ไหมว่ายน้ำไม่เป็น
ไอ้ ผม โอ้โหข้างหลังในกองเป็นเดินติ๊กเลย
เอานี่ก็
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยครับภูเขาเหรอ
อ้าว ภูเขาที่ไหนก็โรงงานเกษตรดินไม่ลองไม่รู้
อันนี้ไปบอกไว้ก่อนที่เห็นด้านหลังเนี่ย
ครับ
เป็นภูเขาเนี่ยเป็นดินบ้านแพ้วนะครับ
ดินที่เราคัดมาแล้ว
เป็นดินหน้านาเขาเรียกดินหน้านา
ครับ
มันไม่ใช่ดินธรรมดาดินที่มีสารอาหารที่จะบำรุงรากบำรุงใบและบำรุงต้นของ
ครับ
พืช
คุณรู้เปล่า
นานาชนิด
ทำไมเขาถึงเอาดินบ้านแพ้ว ที่ดินตัดหน้าดินมาคุณรู้ป่ะ
ที่
อ่า
เขาบอกว่าที่บ้านแพ้วเนี่ยเปรียบเสมือนท้องกระทะในสมัย
ทะเลก่อน
เป็นทะเล
ทะเลสัตว์ทะเลอะไรเงี้ยนะ
ครับ
เยอะแยะมันตายอยู่นี่นะ
ก็ใช่เลย
ตายอยู่ในดินในอะไรเนี่ยนะ
มันเป็นซากพืชซากสัตว์
ชอบพืชสัตว์ด้วยใช่ไหม
ใช่
ที่เนี่ยบ้านแพ้วเนี่ย
เออ
รู้เลยพี่เคยตายเหรอ
ของโหน
พอสองคนแล้วสองคน
โอ้สองคนตลกตายสอง
เคยตัวว่าตายหนเดียวก็พอแล้วแสดงว่าชอบแล้วก็ตายอีกหน
ครับผมนี่คือคุณประโยชน์ของดินไม่ลองไม่รู้ดินบ้านแพ้วก็บอกกับท่านผู้ชม
ครับ ที่บ้านแพ้ว ครับ
อ๋อ
ไปเลยว่า
ยัง
หากจะติดต่อ
ไม่ลองไม่รู้
ไม่ลองไม่รู้นี่
ดินไม่ลองไม่รู้แล้วก็มีปุ๋ยด้วยเนาะเช่นเนาะ
ปุ๋ยคอกปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกเนาะ
ครับ
มันเป็น
ทำมาจากขี้วัว
แล้วก็มีส่วนผสม ที่มันมีประโยชน์นี่แหละ
ก็บอก ครับก็บอกตรงๆนะพี่น้องชาวสวนชาวไร่ชาวนานะครับที่ยังจะไว้ใจเนี่ย
ครับ
ไว้ใจได้ต่อเลย
ครับ
เขาไว้ใจมานานแล้วแล้วก็
30 ปี
30 ปีแต่ว่า ช่วงหลังเนี่ยก็ไม่ได้บอกผ่านสื่ออะไรกันมากมายเพราะว่ามีวางขาย ทั่วทุกตลาด
เอาว่าใครอยากเป็นตัวแทนหรือใครอยากจะไปจัดจำหน่ายอะไรก็ตามเบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับ
ทั่วประเทศ ได้ไหมได้ไหม
ได้เลยครับนะครับสำหรับวันนี้เรา
ผ
เดี๋ยวดูกันคลิปนะ
มเอาด้วยได้ไหม
เอาใครอีกไหนเอาเมียเอา
เอา
เนี่ยเป็น
ใครเอาดินเหรอ
ตัวแทนจำหน่ายไง
โอ้ได้ดิพี่โยง
ได้ เลย
ได้ปะ
ได้เลยราคาต้นทุนเลยมาซื้อที่โรงงานขนไปเองเลย
เออขนเองเลยด้วย
เนี่ย เอาไปเก็บ
ไม่ต้องไปให้เราไปส่งนี่ราคาจะถูกมาก
เอาไปเก็บที่ไหนเอาบ้านทุบบ้านทิ้งเอาดินไปเก็บ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามีที่อยู่แต่ว่าตอนนี้มันขวางบ้านอยู่
ใช่ ลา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 
โอ้
ก็ต้องลาไหนอะ
ลา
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 แล้วมาซะไกลจะมันอยู่ๆก็เป็นลา
อ่ะ
ผมบอกเมียว่ามาทั้งวันแล้วแค่นี้ลาแล้ว
อ่ะ
ยังมีงานทำอีก
เอามีอีกอะ
อ๋อ ลาสำหรับคลิปนี้
ลาเอา
นะครับ
ลาก่อนนะสำหรับวันนี้ขอลาที่ร้องได้แค่นี้จำได้แค่นี้ สวัสดีครับ